สวัสดีครับวันนี้นะครับไปปั่นจักรยานนะครับ ขึ้นเนินขึ้นเขานะครับระยะทางวันนี้นะครับ ผมว่าจะเอาสักประมาณ 50 โลนะครับ ไม่รู้ว่าถึงเปล่านะ แต่ก็ประมาณไว้ก่อนนะครับ วันนี้ไม่ได้ไปคนเดียวนะครับ มีเสือภูเขานะฮะแต่งเป็นสายทัวริงมาด้วยนะครับ โคตรสุดเลยนะครับอันนี้แต่ก็ยังสุดไม่จริงนะครับ ถ้าสุดกว่านี้ต้องเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วนะครับ แพงไป เป็นเมริด้านะครับ รุ่นเก่าเนาะ เป็น126 นิ้วนะครับ30 speed นะครับ เนี่ยวันนี้เนี่ยฮะจะไปขึ้นเนินขึ้นเขาด้วยกันนะครับ ก็ไปกันทางนี้แหละนะฮะ แล้ววันนี้รถผมก็ไม่สมประกอบด้วยนะครับ129นะครับ ใส่โช้ค 27.5 ด้วย นะครับโอ้โหไปกันใหญ่แล้ว ฟันเฟืองไปหมดแล้วนะครับ สติดีเปล่าไม่รู้นะครับผมนี่ อ่ะเดี๋ยวลองดูกันนะครับ ว่าวันนี้จะสู้ทัวริงไหวหรือเปล่านะครับ แต่วันนี้ที่ผมมาด้วยนะครับ เป็น ท่านเป็น อดีตนักแข่งจักรยาน ทาง cross country ด้วย นะครับ เป็น ลุงท่านแรกนะครับ ที่ได้สอนให้ผม รู้จักการแข่งขันจักรยานเสือภูเขานะครับ ตอนนั้นท่านก็แนะนำมานะครับ ก็ ไปแข่งทางเรียบนะครับ ก็ได้ที่ 8 มานะครับ ติด1ใน 10นะครับ ได้ที่ 8 มา แล้วก็ทางแข่งทาง cross country นะครับ ตอนนี้ก็ไปกันเรื่อยๆนะครับ ยืนโยกไปแล้วนะฮะ โยกนิดเดียวนะครับ บ้านเขาละกำนะครับ ไปอีกไม่ไกลนะครับ ก็จะได้ขึ้นเนินขึ้นเขากันแล้วนะครับ นี่นะครับเนินแรกนะครับ ที่เรากำลังจะขึ้นไปกัน นะครับ โอ้ย ยังไม่ทันขึ้นเท่าไหร่เลยนะฮะ เนินที่ผมขึ้นมาเมื่อกี้ ตรงนี้นะครับ สั้นๆนะฮะ เหนื่อยหอบตายแล้ว นะครับ เดี๋ยว รอทัวริงก่อน นะครับ ค่อยๆไปนะครับ ท่านเริ่มมีอายุแล้ว เนิน สูงประมาณนี้ นะครับ สูงไม่มากสูงไม่มากนะครับ นี่ ไป เตรียมขึ้นเนินต่อไป โอเคครับ เดี๋ยวขึ้นไปสุดแล้วถ่ายมาให้ดูนะครับ ถ้าไม่ลืมนะ ถ้าชูดขึ้นไปก่อนนะครับ ก็อดดูเหมือนกันนะฮะ ตอนนี้นะก็ได้ขึ้นมาเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับนู่นลุงกำลังขึ้นอยู่นะฮะ เหนื่อยเหมือนกัน เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> สุดยอดมากเลยนะ70 กว่าแล้ว โอ้ยปั่นได้ขนาดนี้คือเก่งมากๆเลย โอเคครับ ไปต่อ และตอนนี้นะครับ ผมได้ขึ้นเนินขึ้นเขามาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับลุงที่ปั่นกับผมนะครับ ไม่ได้มาด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้คือเขาบอกว่าให้ผมมาก่อนนะครับ เดี๋ยวจะกลับบ้านมืดนะครับ ส่วนเขานะครับ ก็อีกไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ถึงบ้านแล้วนะครับผม คลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตาม YouTube กะทิพาปั่นด้วยนะครับ แล้วก็ Facebook นะครับเพจกะทิพาปั่นนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝนจะตกแล้ว สวัสดีครับ